ลงมาตัดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูดิ สุดยอดมากอะ สวัสดีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถ น่าจะเป็นรถ
อยู่กับพี่อาทิตย์แล้วครับผม
ตัดหญ้า อันนี้นะตัดหญ้าแพงโกล่าไม่กว่าจะพูดได้ ดูระบบของอันนี้ก่อน เอ้า เฮ้ยหัวมันทำไมมันเท่จังวะ โอ้ดูดิตรงนี้มันคมนะท่านผู้ชมใบวายอ่ะ เป็นคล้ายใบวายอ่ะ ปกติเราเห็นรถตัดหญ้าอันนี้มันจะเป็นแบบแบตเตอเลียนนะแบบรถเกี่ยวนะมันจะสับชุบชับชุบชับชุบชับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบใบวายอ่ะทุกคนดูดิ โอ้อย่างเท่อ่ะ เฮ้ยเท่จริงว่ะคันนี้
อันนี้ option จะเยอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวท็อป
ตัวนี้ตัวท็อปเหรอ ตัวนี้จะดัมไฮดรอลิก
ดูดิ แล้วเปียอาทิตย์เลี้ยงวัวด้วยเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงแล้วเมื่อก่อนอะเลี้ยงอยู่
แล้วทำอันนี้ขึ้นมาทำไมอ่ะ
เขามันแหลมๆอ่ะ
เป็นงัวชน
ไม่ทำไมมันแตก
อะไรนะพี่สัน
ทำไมถึงต้อง ทำอันนี้ขึ้นมาหรือว่าเป็นรถต้นแบบ
สนองไอเดียตัวเองเฉย
อ๋อตอบสนองไอเดียตัวเองขายไหมพี่เอาคันนี้เอาง่ายๆขายไหมคันนี้
คิดก่อนครับไปไหม
70,000เอาไปเลย
อ๋อ
70,000สภาพนี้70,000
เอาเครื่องไว้เพราะเครื่องบรรพบุรุษ
อ๋อ ไม่รวมเครื่องใช่ไหม
โอ้เครื่องอันนี้
เครื่องอะไรเครื่องไหนบรรพบุรุษมันขายไม่ได้เครื่องคือเครื่องเข้าใจไหม
70,000 บาทคันนี้
ใช่
ได้หัวข้าวโพดช็อปอะไรเลย
เอาเครื่องเปลี่ยนเครื่องเอาเครื่องไว้
เอา แค่เครื่องมาเอาตัวว่า
ไม่ได้แพงนะมันเป็นเครื่องบรรพบุรุษ
ใช่มันเป็นเครื่องมันตามจริงซื้อก็น่าจะ 2-3 พันเครื่องอย่างอันนี้แต่ว่าคือ
ครับ แต่เป็นเครื่องขายไม่ได้
มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้
ขาย 7,000 โตมาก็มีแล้ว
70,000 บาทยกเครื่องมาเลยเอาติดต่อพี่อาทิตย์เลยนะครับรอนานการช่าง
อ๋อไม่ได้7 เฮ้ยแต่เกิดเขาซื้อจริงๆทำไงวะนะ
พี่อาทิตย์ได้แล้วนี่นะ 0867560011 นะเราขายให้เลยนะครับคันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ดี
อันนี้เป็นรถตัวท็อปเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวดูคันนี้
ประมาณนั้นคือ option เยอะที่สุดวางกันดีกว่า
คันนี้ทำอะไรได้บ้าง
รอนานการช่าง
อาจจะดูไม่สวยแต่ว่า
ระบบ
option มันเยอะ
เดี๋ยวดูคันนี้มันทำอะไรได้บ้าง
แท็กเปลี่ยนใหม่นะแท็กหมื่นกว่านะ
อู้ แท็กคู่10,000 กว่า
แท็กใหม่แท็กใหม่เลยใช่ไหมพี่
โอ้มันต้องเนี่ยพี่
ดูแท็ก
เปิดไว้ไม่ต้องรอ
นี่แหละ
โอ้แท็กไม่มีแตกเลยยังยางดอกยางยัง
เขาเรียกว่ารถตัดหญ้ามินินะ
นิ่มๆอยู่เลย
รถตัดหญ้านะชอบมินิ
<laughs> เล็กๆจัดให้ดูหน่อยแต่ว่าคุณภาพมัน
แต่ คุณภาพไม่มินินะป๋า
มาดูว่า option เยอะขนาดไหนครับอันนี้เครื่องกี่แรงพี่นี่
ไม่นิมินิ
7แรงมั้ย
7 แรง
7แรงใช้คุ้มมาทั้งเดินด้วยทั้งบดด้วยทั้งไฮดรอลิกด้วย
<laughs> มันลากได้หมดเลยเหรอ ไม่มีโหลดเหรอ
มาดูดิ
อันนี้ก็
โหลดครับควันไหลเลยครับ 7 แรงอ่ะ
<laughs> แล้วควันไหลเลย
เป็นรถช็อป
อ่ะโอเค
ปกติเขาใช้รถปั่น รถไถใหญ่
นี่นะ
นี่ถ้าใครสนใจ
ต่อพ่วงอ่ะแต่นี่เรา ใช้เกินศักยภาพมันไปหน่อย
อ๋อ
ติดตามผลงานครับ
สุดยอดอะ
เนี่ย
งานการช่าง
อ๋อมีล็อกด้วยนะล็อกฝาท้าย
เพ่ง
อันนี้ก็
อ่ะลองสตาร์ทดู
ระบบเมนวล
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูคันนี้มันทำอะไรได้บ้าง
กันว่า option จะเยอะขนาดไหนครับที่
มีตัดหญ้า
พี่บอก
มีดันดินอ้าวดันดินไม่ได้เหรอพี่
ตัดออกไปแล้ว
<laughs>
ตามโจทย์ตามโจทย์
มีดันดินด้วยเหรอ
ก็เมื่อก่อนไงที่เราดันดิน
โอ้
หาไม่ได้มาแล้ว
ป๋าไม่ได้มาป๋าวันนั้นมาอยู่แต่ว่าถอดใบดันออกแล้ว
เราไปดัน
เยอะกว่ารถคันที่แล้ว
เออ
ออกแบบตามโจทย์
นะดูกัน
อันนี้ตัดหญ้าจากดันดินมาตัดหญ้า
ไอ้ที่หมุนยากนี่ไม่ได้ทำแคมป์นะเครื่องรวม
เครื่องรวมอ่ะ
โอ้ โว้ ดูดิท่านผู้ชม สุดยอดอ่ะ
ตัดหญ้ามินิ โอ้ย ครับ
แม่มีเดินหอบด้วยนะ
อันนี้มีกี่เกียร์เนี่ย เหมือนกัน
โอ้ เสียงเครื่องอาจจะ ถอยหลังขึ้นป่ะ
ขึ้นรถครับ
อ๋อนี่นะเอาขึ้นเทเลอร์นะครับ
ราคาขาย 70,000 ไม่พอเครื่องเนี่ย
โอ้ ปากถูดินไปเลยนะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะ โอ้ โอ้โหยกล้อยกล้อ นี่ เฮ้ ยกอันนี้ให้ดูหน่อย ยกกระบะ
เขาบอกเป็น
นี
เฮ้ย
่ <laughs> โอ้โคตรเท่อะทุกคนดูดิ โอ้สุดยอดเป็นไงล่ะ ออปชั่นจัดเต็ม
มันยกขาได้ไหมพี่
ลง ดำดำดำพี่ดำให้ดูหน่อย
ยกให้สูง
เดี๋ยวดำดำ
ยกน้ำได้ไหม
นี่ <laughs> โอ้ได้โคตรเท่เลยอ่ะทุกคนดูดิโอ้ มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ยากไม่หนัก
<laughs> โอเคเดี๋ยวลองไปดูตอนตัดหญ้ากันหน่อยนะสักนิด
บอกน้ำนะครับทุกคน
เอาลงมาตัดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูดิ มันสุดยอดมากอ่ะ โอ้นี่นะดูหญ้าออก โอ้ โอ้หญ้าสดๆเลย นี่ตัดจนถึงพื้นเลยนะครับ โอ้ดิบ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  โว้ ไอ ขับยากไหมพี่อันนี้อะไรมันนะ เลี้ยวเลี้ยว แล้วอันนู้นอะไรอ่ะนู่น อ๋อ แม่อย่างเท่เลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ แล้วจะเต็มรถแล้วนะ คันเดียวนะครับ โอเคเนาะนี่ต้องตัดแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอที่นี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานได้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ